สวัสดีค่ะท่านผู้ชมขอต้อนรับท่านทุกท่านเข้าสู่รายการโวหารจานร้อนนะคะ วันนี้ขอนำเสนอคำศัพท์ ที่เรียกว่า ป๊อกค่ะ คำว่าป๊อกนะคะเป็นการออกเสียงเลียนแบบเสียงธรรมชาตินะคะที่เกิดขึ้นนะคะ คำว่าป๊อกหมายถึงการหลับอย่างไม่รู้ตัว การหลับไปโดยความอ่อนเพลีย การหลับไปโดยที่ยังไม่ได้ล้างหน้ายังไม่ได้อาบน้ำอะไรทั้งสิ้นขอหลับไปก่อนนะคะ เนื่องจากเกิดอาการ เหนื่อยมากอ่อนเพลียมากทำให้งีบหลับหรือเงิบหลับไปนะคะ อาจจะใช้ร่วมกับคำว่าร่างแหลกนะคะร่างแหลกมากโอ้วันนี้ฉันร่างแหลกมากป๊อกละกัน ในช่วงแรกนะคะคำว่าป๊อกเนี่ยใช้สำหรับการหลับโดยที่ไม่รู้ตัว แต่หลังๆมาเนี่ยกระเทยก็เอามาใช้กับคำที่ว่าตัวเองร่างแหลกเหนื่อยเพลียก็เลยขอป๊อกก่อนป๊อกก็เลยถูกขยายความหมายใช้รวมถึงคำว่านอนด้วยนะคะ คำว่านอนของกระเทยเนี่ยมีมากค่ะ อาจจะมีคำว่าป๊อกคำว่าเฝ้าพระอินทร์
ปิยธิดา
คำว่าปิยธิดาคำว่า สลบหรือถ้าหลับไปยาวนานมากหลับไปอย่างนานโดยที่ไม่รู้ตัวเลยเนี่ยเรียกว่าตายค่ะ นะคะก็มีหลายคำที่ใช้ร่วมกันอย่างคำว่าป๊อกเนี่ยมีที่มารากศัพท์ของมันคือว่าในการหลับที่อย่างไม่รู้ตัวเนี่ยเกิดจากอะไรคะลื่นล้มหัวฟาดพื้นดังป๊อกนะคะทำให้จึงเลือกเอาเสียงของคำว่าป๊อกเนี่ยมาใช้ในการหลับโดยที่ไม่รู้ตัว จะใช้คำว่าโพละก็ไม่น่ารัก จะใช้คำว่าเปี้ยงปั้งโครมก็ไม่ดูไม่สลวย ใช้คำว่าป๊อกดูน่ารักดีสำหรับการหลับโดยที่ไม่รู้ตัวค่ะ อย่างเช่นดิฉันที่กำลังจะป๊อกอยู่นี่นะคะ ในช่วงเที่ยงของอากาศร้อนเนี่ยฤดูร้อนดิฉันขอป๊อกก่อนนะคะเพราะว่าเหนื่อยมากขอบคุณค่ะ